รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรุ่งทิวาบุญศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานกเขียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว นางรุ่งทิวาบุญศรี ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนานกเขียน วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านนานกเขียนได้บริหารจัดการหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตร โดยมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครอบคลุมความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีการจัดการแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้มีการจัดการเรียนรู้ที่สนองความต้องการ ความสนใจ และความแตกต่างระหว่างบุคคลในด้านต่างๆ มีการจัดการวัดผลและประเมินผล จัดทำหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติในการวัดและประเมินผล โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จากผลการดำเนินงานก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล นักเรียนมีความรู้ความสามารถ และสามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มมากขึ้น โดยใช้รูปแบบนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ไอ เอฟ ที อี ด้านการบริหารจัดการศึกษาด้วยนวัตกรรม ฮักนะคะโมเดล ส่งผลให้ได้รับเกียรติบัตร Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ระดับจังหวัด โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นางรุ่งทิวา บุญศรี ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาในด้านมาตรการรักษาความปลอดภัย ให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยจัดการฝึกอบรมการป้องกันเหตุ และการระงับเหตุเมื่อเกิดอัคคีภัยในโรงเรียนขึ้น เช็คสภาพการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า และระบบไฟฟ้าในโรงเรียน และมีการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก โดยใช้ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มงวด ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรรางวัล สถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น สอง ปีติดต่อกัน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นางรุ่งทิวา บุญศรี เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ทันต่อกระแสแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลง เพื่อนำมาเป็นกลยุทธ์ในการทำงาน เป็นนักคิดที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ทันยุคทันสมัย ทั้งยังเป็นนักจัดสรรทรัพยากร สนับสนุนการทำงาน รู้จักใช้และควบคุมการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษา โดยวิธีการปฏิบัติการบริหารที่เป็นเลิศ มีการเข้าร่วมส่งผลงานวิจัย นวัตกรรมการศึกษา กล้าเปลี่ยน สร้างสรรค์ ยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย ร่วมกับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา และเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ร้อยแก่นสารสิน และยังได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม กิจกรรมนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการบริหาร ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ในการปฏิบัติงานของนางรุ่งทิวา บุญศรี ได้ยึดหลักผลประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงการใช้วัสดุ อุปกรณ์ และสาธารณูปโภคได้อย่างประหยัดและเหมาะสม ตลอดจนร่วมมือ ช่วยเหลือ และประสานงานระหว่างราชการกับประชาชนอย่างทุ่มเทและจริงใจ มีจิตสาธารณะ จิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวงแก่เพื่อนมนุษย์โดยเต็มใจ สมัครใจ อิ่มใจ พร้อมจะเสียสละเวลา แรงกาย สติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ในการทำกิจกรรม หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ดังเจตนารมณ์ จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ที่นางรุ่งทิวาบุญศรี ได้เข้าร่วมรับการอบรม และฝึกปฏิบัติให้มีใจรักในงานจิตอาสา เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับงานกิจกรรมของชุมชนและเครือข่าย อาทิเช่น ร่วมทำบุญ เข้าร่วมงานประเพณีบุญเบิกฟ้า และทำขวัญข้าว กับหน่วยงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ปฏิบัติหน้าที่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปฏิบัติหน้าที่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางรุ่งทิวาบุญศรี เป็นผู้ฝักใฝ่ศึกษา ค้นคว้าหาความรู้ที่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ มีแผนการพัฒนาตนเอง Individual Development ไอ ดี Plan เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทางวิชาการ การบริหารสถานศึกษา และเพิ่มความรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้นด้วยวิธีการต่างๆอย่างหลากหลาย อาทิเช่น เข้ารับการฝึกอบรม ผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมนำเสนอนวัตกรรม โครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี เข้ารับการอบรม การพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้มี และเลื่อนเป็นวิทยฐานะผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความรู้ด้านการป้องกันและต่อต้านการทุจริต หัวข้อ ผลประโยชน์ทับซ้อน ซ่อนอยู่ใกล้ตัว ได้ผ่านการอบรมโครงการปฏิบัติธรรมสร้างความดี ชีวีมีสุข Happy Soul เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ได้รับการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศ ประเภทผู้อำนวยการระดับต้น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และยังได้เข้ารับการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู Professional Learning Community พี แอล ซี ให้มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สู่การอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นางรุ่งทิวาบุญศรี เล็งเห็นสภาพปัญหาการอ่านหนังสือไม่ออก เขียนไม่ได้ และขาดทักษะการคิดของนักเรียนนั้น ถือเป็นปัญหาสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงวิกฤตคุณภาพการศึกษาของประเทศ ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา มีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านทักษะ ด้านการอ่านออก เขียนได้ และมีทักษะการคิด จึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการนิเทศภายในด้วยรูปแบบ ฮักนะคะโมเดล โดยมีวิธีการดำเนินการให้บรรลุผล โดยศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีทักษะด้านการอ่านออก สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ และประเมินผลที่ได้ ด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นางรุ่งทิวาบุญศรี เป็นผู้มีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาศักยภาพของผู้สอนให้มีประสิทธิภาพต่อการถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียน โดยการสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมและสัมมนาอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษาน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปบูรณาการจัดการความรู้ พัฒนาหลักสูตรระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศและคลังความรู้ในรูปแบบ Digital Textbook และส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางรุ่งทิวา บุญศรี เป็นผู้รักและปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายที่กำหนดไว้ โดยได้กระชับและมุ่งเน้นให้ผู้ใต้บังคับบัญชาถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยให้มีการนำระบบควบคุมภายในและตรวจสอบภายในมาใช้ในหน่วยงาน พร้อมทั้งได้ประพฤติและปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและบุคคลโดยทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ ทั้งยังได้รับการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐาน จากหน่วยข้าราชการในพระองค์ ส่งผลให้มีระเบียบวินัยอย่างเข้มแข็ง และสามารถนำแนวทางนโยบายหรือข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชามาถ่ายทอดสู่การปฏิบัติอย่างทุ่มเทและจริงใจ ซึ่งเป็นการแสดงออกให้เห็นถึงการเชื่อฟังและให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา นอกจากนี้ยังเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญกับการเป็นผู้ตรงต่อเวลาทั้งในเรื่องงานและวินัยส่วนตัว ผลจากการเป็นผู้มีความประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพ ทำให้ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านอื่นๆ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของรัฐบาล สอง ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจในการจัดการศึกษา สาม การปฏิบัติภารกิจตามบริบทของสถานศึกษา สี่ การให้ความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจการจัดการศึกษาสู่คุณภาพโดยการมีส่วนร่วมในสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา อำเภอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่นๆ นางรุ่งทิวา บุญศรี ได้มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ สามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากประสบการณ์จริง หรือจากสถานการณ์จำลอง ผ่านการลงมือปฏิบัติ ตลอดจนจัดการเรียนการสอนในเชิงแสดงความคิดเห็น เพื่อเปิดโลกทัศน์มุมมองร่วมกันของผู้เรียนและครูให้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรอบรู้และมีทักษะชีวิต เพื่อเป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิตและสร้างอาชีพ อาทิเช่น การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สุขภาวะ และทัศนคติที่ดีต่อการดูแลสุขภาพ โดยมีผลงานที่ประจักษ์ อาทิเช่น รางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ สพฐ โอเปก อวอร์ดส์ ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางรุ่งทิวาบุญศรี ได้ประพฤติและปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี คิดดี และเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ก่อให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียทั้งต่อตนเอง และภาพลักษณ์ของสังคม มีผลงานที่ประจักษ์ โดยได้รับรางวัลเกียรติยศ นักบริหารดีเด่นแห่งปี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Executive of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด สาขาบริหารการศึกษา โดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทย โครงการหนึ่งล้านกล้าตอบแทนคุณแผ่นดิน ได้รับรางวัล นวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice โครงการ Innovation for Thai Education ระดับภาค ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม เขตตรวจราชการที่ สิบสอง ร้อยแก่นสารสิน รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลระดับชาติ เกียรติบัตรเป็นครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำดี เริ่มได้ที่ใจเรา เรื่อง คนดีมีน้ำยา นางรุ่งทิวาบุญศรี ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจตามบริบทของสถานศึกษา โดยใช้ความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คุณภาพจากการปฏิบัติงาน ส่งผลให้เกิดผลงาน และรางวัลแก่นักเรียน ข้าราชการครู บุคลากร สถานศึกษา และตนเอง ทั้งในระดับชาติ ระดับภูมิภาค ระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่การศึกษาเป็นต้น ผลจากการให้ความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจการจัดการศึกษา สู่คุณภาพอย่างเต็มความรู้ ความสามารถ ทำให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานดังนี้ ได้รับเกียรติบัตรเป็นศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้รับรางวัลด้านการมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ได้ร่วมบริจาคและระดมทุนสมทบโครงการสารคามหนึ่งห่วงใย สร้างบ้านให้เด็กยากไร้ด้อยโอกาส ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ได้ร่วมบริจาคช่วยเหลือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่ประสบน้ำท่วม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง
สพทวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งต้องเป็นหนึ่ง